สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน พี่น้องจ้า เพิ่งตื่นนอนเว้าเลย นอนเว้าพื้นคนเลย เว้าคักๆ ดู ช่วงนี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เด็กน้อยโรงเรียนฝรั่งเนาะพี่น้อง แล้วต่างประเทศก็สิเป็นโรงเรียนอาทิตย์สุดท้าย ก่อนที่เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสเนาะ ทางเมืองไทยกับหลายๆ โรงเรียนก็จัดกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ บ่ว่าสิเป็นโรงเรียนอินเตอร์ โรงเรียนไทยก็แล้วแต่บางหม่องบางแห่งเนาะ ตามที่เพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้สิมาเว้าเรื่องหยัง เบบีสองเบบีสองเต้าไปโรงเรียนค่ะ มื้อนี้อยู่โรงเรียนมีกิจกรรมงานวันคริสต์มาสนะคะ ฉันเหลือบไปเห็นอะไร ผู้ปกครองค่ะ ผู้ปกครองแต่งตัวเนี่ย คิดได้จั่งใด ผู้หนึ่งก็ไปในสถานะผู้ปกครองถึงสิบ่แม่นพ่อเขา แต่งโต การแต่งโต กาลเทศะนั่นนี่ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับราคาเงินทอง แต่มันอยู่ที่ว่า เราแต่งตัวไปไหน ทำอะไร กิจกรรมนั้นคืออะไร สถานที่คือที่ไหน ไปพบใคร แม่นบ่พี่น้องจ๋า คิดได้จั่งใด ใส่เกิบอีแตะ อันฝั่งคุณแม่ ทั้งเทิงท่อนบน ท่อนบน ท่อนบนก็ดูดี ลงมาทางล่างเป็นกางเกงยีนแฟชั่นพับขา เข้าใจว่ามันเป็นแฟชั่น แต่มันเหมาะกับสถานที่ไหม เกิบอีแตะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าลูกเฮา สมมุติว่าเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนอก อยู่โรงเรียนอันบ้านหนองหินห่าวอะไรอย่างนี้ ไปโรงเรียนลูกใส่รองเท้าแตะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แม่นบ่ล่ะ มันเพราะว่าบ้านนอกเฮา แต่อันนี้โรงเรียนอินเตอร์ พี่น้อง โรงเรียนอินเตอร์ อันซาใจข่อยสิงัดเสื้อสูท งัดชุดเดรสพู้นแหละไปงานโรงเรียนลูกนั่น เอาอีหลีเด้อ แม่นบ่ล่ะ กิจกรรมโรงเรียนลูก เราต้องแต่งตัวให้ดูดีให้เหมาะสม บ่แม่นว่าคิดมาเว้ย ใส่เกิบอีแตะไป ใส่ชุดกีฬาบาดนี้ ว้าย เจ้าของก็บ่ได้อัน โอ๊ย ก็จักสิเว้าจั่งใด ข่อยคันแข้วพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องราคาค่างวดอะไร เสื้อผ้าน่ะนะ แต่มันเป็นการ mix and match เข้ากับเวลาและสถานที่ แต่โรงเรียนบ้านนอก ยามงานวันแม่ งานกิจกรรม ผู้ปกครองเพิ่นก็งัดเสื้อใหม่เสื้อลูกไม้มาใส่ออกไป ใส่ผ้าซิ่นผ้าเบี่ยงพาดบ่าพู้นเด้ คือกาลเทศะ เทศะ ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ อันนี้คิดได้จั่งใด เป็นตั้งคนดังซะ คนดัง อย่างเรื่องไอ้บิดเบือนว่าขอถอนตัวจากการโหวต อันนั้นก็จะไม่พูดถึง รู้เรื่องละ จบไป แต่ว่าเรื่องที่ว่าเป็นคนดัง หรือบ่ดังกะซ่าง ดังหรือบ่ดังกะซ่าง แต่การไปสถานที่ ที่มันเป็นแหล่งอโคจร มีการจัดงาน จะเอิ้นว่าสถานที่ราชการก็ได้เด้ โรงเรียนนั่นน่ะ มีผู้คนมากมาย แต่คุณครูเขายังต้องแต่งยูนิฟอร์มหรือนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนใดยูนิฟอร์มเป็นจั่งใดเนาะ แต่มันก็คือระเบียบการของเขา เจ้าของไปได้จั่งใด เอาลูกไปเรียนอินเตอร์บักคัก แต่ไม่ได้ปลูกฝังให้ลูกรับรู้อะไร เอ้ย เขาสิว่าจั่งใดวะ เขาสิว่าจั่งใดล่ะ สิ่งแวดล้อมโรงเรียนนั่นอาจดี งวกมาเบิ่งคนอยู่เฮือนบาดนี้ โอ้ย จักแม่นหยังอยากใส่หยังก็ใส่ มันบ่ใช่เด้พี่น้อง การแต่งตัวก็สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าให้แต่งตัวเป็นคุณนายนู่นนั่นนี่ ข้อยบ่ได้มองคนว่า เอ้ย อันนี้แต่งตัวบ่ดี แต่งเดี๋ยวผู้ฮ้าย แต่เฮาก็ต้องเบิ่งสถานที่และกาลเทศะเนาะพี่น้องเนาะ เราไปไหน เราไปพบใคร เราไปเพื่ออะไร มันก็ดูนิดนึง เฮาก็เป็นคนผู้หนึ่งเพ้อเจ้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็เป็นคนผู้หนึ่ง มีเงินส่งลูกเรียนอินเตอร์ได้ปานนั้นน่ะ เธอก็สิมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ สิมันน่าเกลียด ยิ่งสื่อจดจ้องเรา แล้วก็สิว่าเขาด่าได้บัดนี้ เขาออกมาเว้าจั่งซี้ก็ว่าเขาด่า อะไรกันนักหนา จดจ้องอยู่แต่คนคนเดียว เอาก็เฮ็ดให้เขาเว้าเนาะสูเนาะ ฮู้อยู่แล้วว่าคนเขาสิเว้า มันต้องปิดแก็ปสิ เออ ปิดช่องว่าง ไอ้ตรงไหน ตรงนี้มันเหมาะสมไหม ตรงนั้นไม่เหมาะสม ถ้าเธอไปย่างตลาด หรือไปอีหยังของเธอเป็นธรรมดา ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ขนาดนั้น ก็เข้าใจอยู่ว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน แต่ก็เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามหรือเปล่า ไปงานโรงเรียน ไปกิจกรรมโรงเรียนที่มันเป็นทางการ เว้ย บ่แม่นว่าสิอยากเอ แต่แต่งตัวไปอันจั่งซั้นซี้ สูก็เบิ่งแหน่แหมว่าสูไปไสไปเฮ็ดหยัง แต่งตัวให้เกียรติสถานที่แหน่ แม่นบ่ให้เกียรติเจ้าของก็ให้เกียรติสถานที่แหน่ อุ้ย โพดโพ บักโมบักแตง บาดนี้เขาเว้านี่ก็ว่าเขาเว้า เขาว่าเขาจดเขาจ้องเด้ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจดเขาจ้อง คือบ่เฮ็ดให้มันดีกว่านั้นแหม โย่ โย่ คันแข้วแหม ไปหากินกาแฟ ลุกแล้ว มีงาน 10 โมงนะคะ มื้อนี้ บ๊ายบาย